และดูเหมือนว่าอีกหนึ่งค่ายที่จะออกมาตอบรับเรื่องนี้ไม่รู้ว่ามาจากผลสำรวจนี้ด้วยหรือเปล่านะครับที่จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของโปรโมชั่นต่างๆทั้งเรื่องของอินเทอร์เน็ตก็ดีการโทรก็ดีรวมไปถึง speed ก็ดีเดี๋ยวไปติดตามรายงานเรื่องนี้พร้อมกันนะครับกับคุณวุฒินันท์นาฮิมกันครับ
ทุกๆ สิบ ปีเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงทางโทรคมนาคม Next Generation ต่อไปนั่นคือ ห้าจี ในปี สองพันยี่สิบ นั้นคาดว่าจะมาถึงแล้วนะครับ ความเปลี่ยนแปลงครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นนี้ก็คือเรื่องของ สี่จี แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือหรือว่าเครือข่ายที่เราใช้นั้นได้นำสิ่งที่หวือหวาในวงการก็คือ Unlimit Internet ครับ ใช้อินเทอร์เน็ตไม่อั้นจะเป็นอย่างไรไปติดตามความคืบหน้าของ ดี แท็ก ในงานแถลงนี้ครับ หลังจากที่ ดี แท็ก สร้างความงงงวยผ่านสื่อโฆษณาด้วยการออกโฆษณาพลิกกลับหัวตามสื่อต่างๆ ในที่สุดก็ได้ความกระจ่างแล้วนะครับว่านี่คือแคมเปญใหม่ Flip It แค่พลิกชีวิตก็ง่าย โดยการ flip ในครั้งนี้ถือว่าน่าสนใจไม่น้อย เพราะเป็นการออกโปรโมชั่นที่อ้างอิงจากความต้องการของลูกค้าในทุกเครือข่าย ทั้งรายเดือนและเติมเงิน จนกระทั่งได้ข้อสรุปว่าสิ่งที่ลูกค้าต้องการคืออินเทอร์เน็ตที่ใช้งานโดยไม่ต้องกลัวว่าจะหมด ไม่มี ฟับหรือว่า Fair Usage Policy ไม่ต้องปิด Data บ่อยๆ เพื่อการเน็ตรั่ว สามารถโทรฟรีกับเครือข่ายเดียวกัน โดยไม่มีดอกจันด้วยครับ นี่คือแพ็กเกจใหม่ส่งตรงจาก ดี แท็ก ในส่วน Go Limit จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน คือรายเดือนและเติมเงิน ส่วนซิม Go เพลินจะเป็นซิมใหม่ที่ ดี แท็ก จะวางจำหน่ายออกมา ซึ่งจะเริ่มต้นแคมเปญในวันแห่งความรัก สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี่เองครับ และไม่กังวลว่าคู่แข่งรายใหญ่จะชูเรื่องคอนเทนต์บนมือถือด้วย
มองไปข้างหน้าเนี่ย ดี แท็ก แน่นอนครับ Digital Transformation ที่กำลังเกิดขึ้นในเมืองไทยเนี่ยกระทบผู้บริโภคมากมาย จากประสบการณ์ที่เราได้คุยได้ฟังเขาเนี่ยคุณลาแชร์ให้ฟังว่า ดี แท็ก อยากจะโฟกัสอยู่สามอย่าง เพื่อให้ Transformation ตรงนี้เนี่ย ดีแล้วรู้สึกว่าเรียบง่าย กับลูกค้ามากขึ้น
ครั้งนี้ ดี แท็ก ได้ใช้เกณฑ์จากการเลือกสปีดที่ลูกค้าต้องการ ซึ่งจะมีให้เลือกตั้งแต่ หนึ่ง เมกจนถึงเต็มสปีดไม่จำกัดจำนวน ส่วนเติมเงิน Go No Limit นั้นจะมีให้เลือกตั้งแต่ สองร้อยห้าสิบหก เค ไปจบที่ สี่ เมก จุดเด่นของโปรโมชั่นใหม่นี้จะทำให้ลูกค้า ดี แท็ก สามารถใช้งานอินเทอร์เน็ตแบบเต็มสปีด การโทรฟรีภายในเครือข่ายเดียวกันก็โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีการจำกัดเวลาที่โทรฟรี แต่ทุกความเร็วห้ามนำอินเทอร์เน็ตไปใช้งานผิดประเภทนะครับ เช่นเอาไปแทนเน็ตบ้านหรือโหลดบิตตลอดเวลา เพราะฉะนั้นจึงไม่จำเป็นต้องไปแข่งขันในด้าน ไอ พี ที วี
เราเข้าใจว่าอินเทอร์เน็ตเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญมากนะครับกับลูกค้าทั่วไป ที่ใช้บริการโทรคมนาคม ตัวเลขตรงนี้ก็คงไม่น่าจะแปลกใจอีกเหมือนกันนะครับโดยเฉลี่ยเนี่ยประเทศไทยเนี่ย มีการใช้อินเทอร์เน็ตเยอะมากในอันดับต้นๆของโลก หนึ่งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยโดยค่าเฉลี่ยแล้ว ผู้บริโภคในประเทศไทยใช้เวลาถึง หก ชั่วโมงครึ่งต่อวัน
ขณะที่ในปี สองพันสิบหก จึงลงทุนเพิ่มเสาสัญญาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ต้น ตอนนี้การันตีว่าทุกอำเภอมีคลื่น ดีแทค แล้ว ซึ่ง ดีแทค ถือคลื่น หนึ่งพันแปดร้อย เมกะเฮิรตซ์ มีความกว้าง ยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์ ครับ สุทธินันท์ประถมพันธ์ถ่ายภาพ วุฒินันท์ นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน